ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาจัดอันดับไททันที่ผมชอบแล้วกัน ถ้ามีเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค งั้นเราเริ่มกันเลย อันดับที่สิบ ไททันกามของฟานโก ไม่รู้อ่านถูกเปล่า แต่น่าว่าคือไททันอีกตัวที่เท่อยู่ แต่ รูปรูปลักษณะเหมือนนกผสมไททัน แล้วก็ผสมหมาป่า หรือผสมอะไรอีกแน่ ไททันตัวต่อไปคือ ไททันมหึมาของอามินนั่นเอง แต่ก็ไม่เท่กว่าไททันมหึมาของเบอร์โทไม่รู้อ่านถูกเปล่า ไม่เท่กว่าไททันของเบอร์โทสักเท่าไหร่ ก็ถือตุนแต่ไททันมหึมาของอามินก็ถือว่าเท่ ไททันตัวต่อไปก็คือ ไททันเกวียน อืม ก็เท่แต่ตอนที่ไม่ใส่ชุดเกราะไม่ค่อยเท่ แต่ตอนใส่ชุดเกราะโคตรเท่ เดี๋ยวเปิดภาพตอนไททันเกวียนใส่ชุดเกราะให้ โคตรเท่อะ อือหือ โคตรเท่ตอนติดปืน ติดเกราะ โอ้โห ไปดูไททันตัวต่อไปกันเลย ไททันจู่โจมของเฮเลนนั่นเอง ก็ถือว่าเท่ แต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่อยู่อันดับหนึ่ง ก็คือจัดอันดับความเท่ของแต่ละไททัน แต่ไม่ได้จัดอันดับความโหด แบบความเก่งอะ โอเค ไททันตัวต่อไปคืออะไรไปดูกันเลย ไททันเพศหญิงของแอนนี่นี่เอง ก็ถือว่าเท่แล้วก็เก่งโคตรอะเท่แล้วก็เก่ง อือหือ เก่งอะไรได้ขนาดนี้ ก็โคตรเท่ แต่ก็เป็นแต่ผู้หญิงเรียกอะไรแทนเท่ดี งั้นเรียกว่าเท่ก็นานขี้เกียจดูไททันตัวต่อไปกัน ไททันกามนั่นเอง ผู้คนอาจจะสงสัยว่าไททันกามไปแล้ว มันมีแล้วไม่ใช่เหรอ ก็คือคนที่แปลงร่างเป็นไททันกามได้อีกตัวอีกคนหนึ่ง ก็ถือว่าเท่มาก แต่ไททันกามก็ถือว่าโหด แต่โหดไม่เท่าไททันเพศหญิง ต่อไปดูไททันตัวอื่นกันเลย ไททันมหึมาของเบโทก็ถือว่าเท่แล้วก็เท่กว่าไททันมหึมาของอามินซะอีกทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีไททันมหึมาอีกอีกคนหนึ่งก็ก็มันมีคนแปลงร่างเป็นเออมาได้สองคนสองคนก็ได้ โอเค ตัวต่อไปคืออะไร ไปดูกัน ไททันสัตว์ป่าของซีกเยเกอร์ อือหือ ก็ถือเท่อีกตัวหนึ่งแต่ไม่ค่อยตัวใหญ่ แต่เราไม่ได้จัดอันดับตัวที่ใหญ่ที่สุด ก็ถือว่าเท่ก็เก่งพอสมควร เก่งมาก ไททันค้อนสงครามของใครไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ เป็นของแม่บ้านละมั้ง เป็นของแม่บ้านแต่เป็นผู้หญิงนะ คนที่แปลงร่างอ่ะ ก็ถือว่าเท่มาก แต่เป็นผู้หญิง โถ ตัวต่อไปไททันเกาะ เอาจริงๆนะผมอยากให้ไททันค้อนสงคราม มาแทนที่ไททันเกาะแต่ ไททันค้อนสงครามมันเป็นผู้หญิงก็เลย ให้อยู่อันดับ รองของไททันเกาะซะเลย ของไลเนอร์นะไททันเกาะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ไททันอันดับหนึ่งของเราคือ ไททันก่อกำเนิดของเฮเลนนั่นเอง หรือเราไม่เคยเห็นในอนิเมะก็ตามแต่ ดูจากภาพก็ถือว่าเท่ แล้วก็ดู จากภาพอื่นๆก็เท่าก็ก็เท่ แล้วก็มีไททันมือมาอยู่รอบๆตัว เหมือนเป็นทาสก็เลยเท่ที่สุด บ๊ายบาย ต้องขอบคุณที่ทุกคนดูช่องของเรานะครับ เลือกทำเสียง โอเค คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ไปดูกันเลย ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยทำคลิปเพราะขี้เกียจ โอเค ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้น เรามาจบคลิปกันเลย บ๊ายบาย ขอให้โชคดี